สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆ ไปทบทวนกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆ ไปทบทวนวันทั้ง 7 กันนะคะ เด็กๆ เด็กๆ พอจะจำกันได้ไหมคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
หนึ่งสัปดาห์มี7วัน Sunday วันอาทิตย์ สีแดง Monday วันจันทร์ สีเหลือง Tuesday วันอังคาร สีชมพู Wednesday วันพุธ สีเขียว Thursday วันพฤหัสบดี สีส้ม Friday วันศุกร์ สีฟ้า Saturday วันเสาร์ สีม่วง
เด็กๆคะสวัสดีค่ะ เจอกับครูแอนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูแอนนะคะ มีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังเหมือนเดิมนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังนิทานด้วยกันเลยค่ะ นิทานเรื่องชายหนุ่มกับต้นไผ่ อยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่ลูกชายของเจ้าของสวนผลไม้กำลังเดินเล่นในสวนผลไม้ ลูกชายของเจ้าของสวนผลไม้ได้สังเกตเห็นต้นไผ่ที่อยู่รอบๆบริเวณสวนผลไม้ และได้พูดขึ้นว่า ต้นไผ่เหล่านี้นั้นไม่มีประโยชน์อันใดเลย ไม่มีดอกที่สวยงาม เมื่อคิดเช่นนั้นแล้ว ลูกเจ้าของสวนผลไม้ไม่รอช้า เลยสั่งให้ลูกน้องหรือคนงานที่อยู่ในสวน ตัดต้นไผ่ออกไปให้หมด เพื่อที่จะให้ดอกผลไม้นั้นออกเยอะ หลายวันผ่านไปในสวนผลไม้นั้นก็เต็มไปด้วยสัตว์ต่างๆนานาชนิด ซึ่งเข้ามากินผลไม้ เพราะในสวนผลไม้นั้นไม่มีต้นไม้บดบัง ทำให้สัตว์ต่างๆมองเห็นผลไม้ได้อย่างชัดเจน เมื่อลูกเจ้าของผลไม้เจอแบบนั้นรู้สึกโมโห และคิดขึ้นได้ว่า ข้าไม่น่าให้คนงานมาตัดต้นไผ่เลย เพราะถ้าต้นไผ่ยังมีอยู่ตอนนี้ ผลไม้ของข้ามันก็คงไม่โดนสัตว์พวกนี้กินไปจนหมด ข้าไม่น่าทำแบบนั้นเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีคุณค่าและประโยชน์ในตัวเอง
เป็นยังไงกันบ้างคะ เราไปฟังนิทานกันเสร็จแล้วสนุกไหมคะฟังนิทานกันเสร็จแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมาทำงานเหมือนเดิมนะคะใบงานของคุณครูวันนี้ก็คือ จุ่มสีนะคะ ใช้คัตเติ้ลบัดนะคะ จุ่มสีไปที่รูปภาพให้สวยงามเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เห็นหรือยังคะ เด็กๆทำแล้วนะคะ เด็กๆก็ส่งรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วก็คุณครูจะได้เก็บใบงานของเด็กๆนะคะ ไว้เป็นแฟ้มนะคะ ไว้เป็นผลงานของเด็กๆค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ